บันทึกในทูตอน พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ผู้วางรากฐานการพัฒนาภูเก็ต มหาอมาตย์โทพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี นามเดิมคือ คอซิมบี้ ณ ระนอง แปลว่าผู้มีจิตใจงดงาม เกิดเมื่อวันพุธเดือนห้าปีมะเสง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เป็นบุตรของพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีกับนางกิมเข้ารับราชการโดยเข้าถวายเป็นมหาดเล็กในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นหลวงบริรักษ์โลหะวิสัย ผู้ช่วยราชการเมืองระนอง และเมื่อตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองกระบุรีว่างลงในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด จึงได้รับแต่งตั้งเป็นพระยาอัสดงคตทิศรักษาคอซิมบี้ ที่ได้สร้างเมืองกระบุรีขึ้นใหม่ที่ตำบลน้ำจืด และสร้างความเจริญให้กับเมืองกระบุรี ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี เป็นผู้สำเร็จราชการเมืองตรัง และในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ได้โปรดเกล้าให้เป็นสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ต พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดีเป็นข้าราชการหัวเมืองที่โปรดปรานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึงสองรัชกาล คือรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงเชื่อถือในความสามารถ โปรดหารือด้วยในกิจการบ้านเมือง จนได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตเป็นพิเศษ ให้เข้าเฝ้าโดยไม่ต้องหมอบคลาน และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงถือเสมือนว่าเป็นพระสหายใกล้ชิด ไว้วางพระราชฤทัยปรับทุกข์สุขได้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นองคมนตรีผู้หนึ่ง พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ถือเป็นนักปกครองและนักบริหารดีเด่นของกระทรวงมหาดไทย สามารถวางแผนการพัฒนาบ้านเมืองไว้ล่วงหน้าและทันสมัยในทุกด้านที่สำคัญ แต่กลับถูกหมอจันทร์แพทย์ประจำเมืองตรังยิง และเสียชีวิตที่บ้านจักรพงษ์รัฐปีนัง เมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก
ถ้าพูดถึงผลงานของพระยารัษฎาเนี่ยท่านมีผลงานเด่นหลายด้านมากเลยนะครับท่านเติบโตมาจากครอบครัวที่ทำธุรกิจการค้าคุณพ่อท่านเนี่ยไปมีห้างโกงหวนอยู่ที่ปีนังเพราะฉะนั้นความได้เปรียบของพระยารัษฎาก็คือว่าหนึ่ง ท่านพูดได้หลายภาษา อันที่สองก็คือท่านได้มีโอกาสไปเห็นความเจริญก้าวหน้าที่อังกฤษนำเข้ามาที่ปีนังที่สิงคโปร์วิทยาการบางอย่างที่เป็นเรื่องที่ทันสมัยท่านได้ไปพบไปเห็นและอะไรที่นำเข้ามาได้ท่านก็จะนำเข้ามาถ้าจะยกตัวอย่างเช่นการที่ท่านได้ไปเป็นเจ้าเมืองตรังท่านก็ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับมิชชันนารีชาวอเมริกันคือดอกเตอร์ดันแลปก็คุยกันในเรื่องของการแพทย์สมัยใหม่จนกระทั่งท่านมาเป็นเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ตท่านก็พยายามที่จะเอาวิทยาการการแพทย์สมัยใหม่เนี่ยเข้ามาที่ภูเก็ตโดยการมาตั้งโรงพยาบาลแล้วก็ใช้การรักษาแบบสมัยใหม่มีการไปติดต่อว่าจ้างผู้อำนวยการคนแรกมิสเตอร์เบคที่เป็นชาวอังกฤษเนี่ยมาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลรวมทั้งครั้งหนึ่งท่านได้ไปที่ปีนังแล้วก็ไปทราบว่ามันมีเครื่องมือแพทย์อันใหม่ที่ช่วยในการวินิจฉัยอะไรได้แม่นยำท่านก็สั่งซื้อเลยแล้วก็กลับมาก็มาบอกหมอเบคว่าเออไอซื้อเครื่องมือมาอันนึงนะจะมาไว้ที่ใช้ที่โรงพยาบาลหมอเบคก็บอกว่าอะไรเหรอบอกว่าเครื่องเอ็กซเรย์หมอเบคก็งงว่ามันคืออะไรเพราะว่าเป็นไม่รู้จักนะสุดท้ายก็ต้องส่งหมอเบคเนี่ยไปไปศึกษาวิธีการใช้เครื่องเอ็กซเรย์แล้วก็ต้องมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเล็กๆตัวหนึ่งมาด้วยเพราะว่าที่โรงพยาบาลในขณะนั้นเนี่ยไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ทำหนังสือกราบบังคมทูลไปทางกรุงเทพเท่าที่ทราบก็เป็นได้ record ไว้ว่าเครื่องเอ็กซเรย์ของโรงพยาบาลที่ภูเก็ตเนี่ยเป็นเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องแรกของประเทศไทยอันที่สองก็คือว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมีแนวคิดที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยไม่อยู่นิ่งการที่ไปนำยางพาราเข้ามาเนี่ยท่านก็เห็นอนาคตของยางพาราว่ามันจะไปได้ดีซึ่งอังกฤษก็หวงท่านก็พยายามที่จะเอาเข้ามาในเมืองไทยโดยวิธีการใดก็แล้วแต่นะครับไม่ไปพูดถึง <laughs> แต่ว่าสุดท้ายก็ทำให้ยางพาราได้ไปเป็นพืชเศรษฐกิจในในไทยได้แล้วก็เรื่องการศึกษาก็เหมือนกันนะตอนนั้นรัฐบาลเนี่ยยังไม่อนุญาตให้เปิดโรงเรียนสอนภาษาจีนเป็นทางการท่านก็พยายามไปติดต่อกับกระทรวงธรรมการนะฮะจนกระทั่งอนุญาตให้เปิดสอนโรงเรียนภาษาจีนในมณฑลภูเก็ตขึ้นได้เนื่องจากว่ามีคนจีนเยอะจะต้องติดต่อทำมาค้าขายกับทางปีนังเป็นภาษาจีนนะก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทางการอนุญาตให้เปิดโรงเรียนสอนภาษาจีนขึ้นในในมณฑลภูเก็ตนอกจากเรื่องของ ที่ส่งเสริมให้มีโรงเรียนสอนภาษาจีนแล้วเนี่ยท่านก็ไปชักชวนให้โรงเรียนสตรีเนี่ยเมื่อก่อนที่ภูเก็ตเนี่ยจะมีโรงเรียนเฉพาะผู้ชายโรงเรียนวรสิทธิ์เนี่ย นะแล้วก็ไปโรงเรียนเฉพาะผู้ชายที่โรงเรียนของผู้หญิงเนี่ยเมื่อก่อนยังไม่มีท่านก็ไปชักชวนให้พระพิทักษ์ชินประชาตันม้าเสียงเนี่ยสร้างโรงเรียนถวายนะและการที่หกก็เสด็จมาเปิดแล้วก็พระราชทานชื่อไว้ว่าโรงเรียนตันทวนิชวิทยาคมเป็นโรงเรียนสตรีประจำมณฑลภูเก็ต นะที่ตอนนั้นไม่ใช่ประจำจังหวัดภูเก็ตโรงเรียนสตรีประจำมณฑลภูเก็ตก็เป็นเรื่องของการศึกษาที่ท่านมองเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญรวมทั้งท่านไปเห็นการทำถนนหนทางต่างๆนะฮะจากเอกสารการตรวจราชการท่านบอกว่าถนนจากตัวเมืองภูเก็ตเนี่ยไปที่บางเหนียวเนี่ยชาวบ้านเนี่ยสร้างบ้านกันไม่เป็นระเบียบละเกะละกะท่านได้ตัดถนนให้เป็นเป็นทางตรงแล้วก็ให้ชาวบ้านมาสร้างบ้านกันสองข้างทางเนี่ยก็จะดูสวยงามก็เลยเรียกจีนตันบาทมาบอกว่าเออเนี่ยจะให้ที่จีนตันบาททำเมืองตรงนี้แต่ว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยนะจีนตันบาทจะต้องทำถนนยาวกี่เส้นกว้างกี่วาผ่านหน้าโรงภาษีจีนตันบาทก็ตกลงนะแล้วก็เรียกจีนอองเทียมให้จีนอองเทียมทำเมืองใช้ที่ตรงนี้ทำนะเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วจีนอองเทียมจะต้องทำถนนไปเชื่อมต่อกับถนนที่จีนตันบาททำแล้วต่อไปเนี่ยจะให้ชาวบ้านมาสร้างบ้านสองข้างถนนเนี่ยก็จะดูสวยงามของเดิมมันท่านบอกว่า ไม่เป็นระเบียบแล้วก็สกปรกก็เลยให้จีนตันบาทกับจีนอองเทียมเนี่ยทำเหมืองแล้วก็ทำถนน ผ่านหน้าโรงภาษีถ้าผมไม่ผิดก็คือถนนจากตัวเมืองภูเก็ตไปสะพานหินโรงภาษีก็คือด่านศุลกากร ตอนนั้นท่านเสด็จตอนนั้นเนี่ยท่านยังเป็นมงกุฎราชกุมารยังเป็นรัชสมัยของรัชกาลที่ห้าอยู่ซึ่งท่านเสด็จมาก็เปิดถนนเทพสตรีแล้วเสด็จประพาสไปไปที่ถลางพอวันรุ่งขึ้นก็มาเปิดถนนวิชิตสงครามถนนวิชิตสงครามเนี่ยถ้าสันนิษฐานเนี่ยมันก็คงมีมาแต่ดั้งเดิมแหละตั้งแต่ ชุมชนเกตโฮเริ่มเป็นชุมชนขึ้นมาเป็นชุมชนเกตโฮเจริญมาเป็นกระทู้อะไรเนี่ยเส้นทางเดินมันก็มีอยู่เก่าอาจจะได้รับการพัฒนาเป็นถนนมากกว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นแค่ทางเกวียนทางเดินอะไรอย่างเงี้ยท่านก็เลยเสด็จมาเปิดถนนวิชิตสงครามแล้วก็พระราชทานชื่อว่าถนนวิชิตสงครามเป็นเกียรติกับพญาวิชิตสงครามที่เป็นเจ้าเมืองภูเก็ตแล้วก็หลังจากนั้นก็เสด็จประพาสไปที่น้ำตกก็ไปไปสรงน้ำที่น้ำตกท่านก็บอกว่าอยู่ที่ยุโรปเนี่ยก็จะมีแต่อะไรน้ำพุร้อนแต่แค่น้ำพุร้อน <laughs> มาเมืองไทยก็มาเล่นน้ำตกก็เย็นสบาย
ปัจจุบัน อนุสาวรีย์พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี คอซิมบี้ ณ ระนอง ประดิษฐานอยู่บนสวนสาธารณะเขารัง เพื่อให้ระลึกถึงคุณูปการของท่าน ที่ทำให้ภูเก็ตเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน